มาดูคลิป และไลฟ์สดของพวกเราได้ ก่อนดูช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ใคร ชื่นชอบสนับสนุนช่องได้ตามคอมเมนต์ ที่
What a black day. By the resuscitation, sounding heartbeats, interrogations. Annie, are you okay? So Annie, are you okay? Are you okay? Annie, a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 re you okay?
สวัสดีค่ะ
ก่อน อ่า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 
ว้าว
อ่าอ่า อ๋อไมค์ที่ผักหมดแล้วปะ มันได้สองไมค์อ่าอ่าอ่า
ได้แล้วหนึ่ง
อ่า เสียงมันก้องปะ
อ้าวหายเลย
เสียงมันก้องปะ
รถหาย
มันจะมีอันที่แบบว่าสามารถเปิดได้ทั้งไมค์ได้ทั้งบลูทูธอะเดี๋ยวหนูไป
นี่ไงเคยไปปรับละ
โล
ไอ้อันนั้นมันปรับเบสแบบปรับเสียงกล้องอะพี่เชน พี่ลองเปิด
สวัสดีค่ะ ใช่เครื่องนี้เหรอ
มัน
ใส่บอกอันเนี้ย
มันคืออันนี้เพราะว่าข้างในเป็นวันอันเนี้ยต้องเป็นแปลกๆใช่นี้
งั้นกดให้มันกระพริบกระพริบก่อน
หรือว่าเชื่อ
ฮัลโหล
เชื่อมันไหน
พอดีเพิ่งดูภาพยนตร์จบกัน
เปิดใหม่
<laughs> ซ้อมเต้นเสร็จนั่งดูหนัง แล้วก็ก่อนเที่ยงคืนเราก็เลย คุณผักผมอยากร้องเพลง
อะไร เปล่าเลย
ก็เลย
เปิดใหม่ไหม
มาอยู่กับคุณผัก ฮัลโหล มาฟังน้องๆร้องเพลงกันดีกว่า <laughs>
ได้ยัง
ได้ไหม
ปิดแล้ว
ฮัลโหล
มันปิดไปแล้ว กำลังจะพยายามเปิดใหม่อยู่
สบายดีค่ะ
เปิดใหม่แล้วเปิดใหม่นึงนะรอหนึ่ง
พรุ่งนี้เจอกันผักไปปะไม่ไหนค่ะไม่ได้ไปงานสองคนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปงานที่เดอะมอลล์งามวงวานใช่ปะวะใช่
เฮ้ยพี่หักมาแล้วมาแล้ว
เดอะมอลล์งามวงวานนะคะ เจอกันตอน 4 โมงเย็นปะน่าจะใช่
หรือมันเชื่อมต่อกับใครอยู่ปะ มันเชื่อมต่อกับใครอยู่ปะ
มีคุณผักกับคุณหนุ่มสวย
ไม่ใช่ของเขา
เชื่อมต่อกับพี่ฝ้ายอยู่เปล่า
พี่ฝ้ายไปแล้ว
กด reset ใหม่ได้ไง
หนูกดเปิดใหม่แล้วพี่เชิญ เสียงกล้องมากเลยอะ
ไม่ได้
ฮัลโหลกับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
เสียงกล้องมาก
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
Baby take my hand อันนี้ไม่จะได้ มันกำลังเชื่อม
เอามาแล้ว กดใหม่ดิ
ลายไม่เจอ
กำลังพยายามเชื่อมลำโพง
เป็นเชื่อมเป็นเครื่องที่เชื่อมต่อได้ยากที่สุดในโลกแล้ว
อ่ะเครื่องฉันไหม
Basic Vocal Speak Basic Boost
ทำไมล่ะเดี๋ยวต่อยเลย เฮ้ย
มันแต่เป็นเครื่องที่ต่อยากมากเลย
ดี
มันไม่รับเราอ่ะต้องโทรศัพท์ปะ
บลูทูธเล็กนิ่ง
แต่มันคือเครื่องนั้นแหละมันใช่มันใช่
อ่ะ อันนี้สี่ไข่
มันคือ GOD ใช่ แบบ absolutely yes ใช่แน่นอน
ดูนะถ้าฉันต่อแล้วได้นะ
ว่า
Forget
อ่ะฉันต่อได้
เนี่ยเพราะว่ามันเป็นที่เครื่องคุณนั่นแหละคุณผัก
เครื่องคุณ
เปิดเพลง
ไม่โอเคเลย
พี่ผักร้องเพลงอะไร
เศร้าเลย เศร้าเลย
พี่ผักร้องเพลงอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
มาเร็ว
อยากร้องเพลงนั้น
เขียนว่าคาราโอเกะ
เพลงอะไร ไดนาไมต์
ใจทำไมมา
ร้องเป็นอะไร
ลองลองลอง
ลองไหมแต่ทำไม
ไดนาไมต์คาราโอเกะ
ยังอ่ะไม่รู้ผักยังไม่มี list
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยคาราโอเกะเวอร์ชัน
สงสัยจะสงสารเธอมากเลยอ่ะ อ๋อ
อา อา อา
เอาหาย
อู้หูอู้หู
เอามาละ
ผักเฮ้ยเสียงหนูหายไปปะหนูยังอยู่
อยู่
ไม่ทันอะมันเร็วไปเอ้ยมีเวอร์ที่เป็นแบบช้าๆไหม เร็วไปลองไม่ทัน
เย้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 
มันไม่น่ามีป่ะพี่ผัก
ลงอยู่ไปสิเออ
เฮ้ยมีคาราโอเกะเป็นโน
นี่แหละอันนี้แหละ
อ่ะไปเอาเก้าอี้มาเพิ่มแป๊บ
มาแล้ว สักพักปากของพี่เชิญหล่นลงไปหมดเลย
ชื่อลิสอย่าลง
ไปแล้ว
มัวแต่ฮูฮู
สวอนไปแล้วด้วยอะ
Shoes on, get in the morning,
ไม่โล
let's rock and roll. King Kong, kick the drum, rolling on like a rolling stone.
ไม่ดำถึงทอง ซิงซองวิลมองกินโฮม
Jump up to the top and roll.
เรามั่วมาก
Ding dong, call me on my phone, Nike and I get a ping pong.
เออ
อันเดียวไม่ได้
ถูก
เปลี่ยนเพลง
เปลี่ยนเถอะจริงๆหนูว่าเราไม่มีความสามารถมากพอ
This get it ลองไม่ได้แหละ
เพลงอะไรเอาเพลงไทยไหม เพลงอังกฤษก็ได้นะ
อยาก Speechless
เห็นคุณร้องมาจากเมื่อกี้แล้ว
ชวนน้องๆมา
Try to love me this game
น้องๆคือ น้องน้องต้มบะหมี่กึ่งกันอีกแล้ว
อ๋อเหรอ
น้องไหนอ่ะ
มาแล้ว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 
สาม
เฮ้ยมันมาแล้วหรือเราควรเปิด
เอาขยับเก้าอี้ไป
มีแบบเนื้อไหมแบบคนร้องด้วยอ่ะไม่เอา
ไม่เป็นไร เนี่ย
อย่า
คาราโอเกะยากเกิน
เอาต้องเป็นอะไรอ่ะหรือเราไม่ควรเปิดคาราโอเกะเราควรเปิดแค่แบบ speech แล้วก็เป็น
ใช่
เอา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  เอา
นั่ง
ไม่พี่ผักนั่งก่อนไหม
ไม่
ก็คือหนูว่าหน้าไม่ได้ผมพอ
เราสามารถมาเฮ้ย
ผมว่าแค่ผมเลยเฮ้ยมา
เอียงได้ด้วย <laughs> ทำไมอ่ะ
เฮ้ยคุณอย่าให้เห็นผมเยอะ เอาพี่เธอคนเดียวพอ
ไม่ต้องไม่นั่งได้ไหมอะ
โอ้คุณบอกอยาก
ได้มา
ยืนเพื่อเปิดเสียงร้องเหรอ
ชอบยืน
มาแล้วมาแล้ว
Here comes a wave meant to wash me away,
Me
เอาเว้ย
a tide that is taking me under.
ทำไมเธอไม่เสียบอันนี้
Swallow the sands with nothing to say.
วะ
เสร็จแล้ว
My voice drowned out in the thunder.
อันเนี้ยนะ
สายอะไรอ๋อ
But I won't cry, I won't start to crumble.
บลูทูธก็ได้
Whenever the tide shook me and cut
ไม่ยอมออกกล้องกันอ่ะ
Me down. I won't be silent. You can't keep me quiet.
อะไรวะ
Won't turn away when you try it. All I know is I won't go speechless.
บอกเสียงก่อนเพิ่งตื่นด้วยหนูอะ
ไหนแล้ววะ
That I try to stay
Suffocate me.
Estimate me, 'cause I know that I won't go speechless.
ไม่ได้
ใช่ไหม
น้องท่านนี้ไม่เป็น
เอ้าเปลี่ยนเพลงไหมล่ะ
ฮะ
อุ้ย ไม่ได้แต่งหน้าเด้อ
วันนี้ไปถ่ายงานมาทั้งวัน
Cannot start to crumble.
Hello
So come on and try to shut me and cut me down. I won't be silent. You can't keep me quiet. Won't turn when you try it.
เหนื่อย
All I know is I won't go speechless. Speechless.
น้องๆไม่อยากแต่งหน้าค่ะ
Baby, I cannot be broken.
วันนี้ก็ทำงานแล้วก็ได้พักเต็มที่มากมากดู หนังซ้อมเต้น
'Cause I know that I won't go
นอนบ้างนะเราใต้ตาดำแล้ว
ไม่ดำ
speechless. Try to love
ดูแลตัวเองดี
me in cage. I want to love you and die.
ไม่รู้ว่าเราไม่เป็น
เสียงเบามากฮัลโหล
ไม่เบานะ
กินนมมาเสลดเต็มเลย
ตอนนี้หนูเพิ่งตื่น
I won't be silent.
โอ้โห
พอเลย
ฝันดีนะคะมาร้องเพลงก่อนนอนอีกประมาณ
เขาบอกว่าฝันร้าย
10 นาทีกว่าๆก็จะไปแล้ว
บอกว่าฝันร้าย
I won't go speechless.
แล้วหนูเพิ่งตื่น วีวีวี แล้วหนูเป็นคนร้องเสียง Happy Birthday แบบ Happy Birthday โอเคได้เสียงแล้วอย่างเงี้ยคนที่มองเสียงเพลง Happy Birthday แบบเราตื่นมาเวลาจะขึ้น theater อะเราจะขึ้น theater Happy Birthday to you อ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่เหรอ
จริงหนูเป็นคนร้องเสียงเพลง Happy Birthday แล้วก็
เอาละน้ำไข่วอร์มเสียงด้วยเพลง
Happy
Happy Birthday
Birthday to you Happy Birthday to you ร้องหนูวอร์มเสียงด้วยเพลงนี้ตลอด เวลาขึ้น theater จะได้ยินเพลงในห้องแต่งตัวหนูร้อง Happy Birthday to you อ่ะเสียงมาแล้วอะไรเงี้ย
Happy birthday to you เนี่ย
แบบว่า จริง
Happy Happy
วันนี้วันเกิดใครบ้างนะ วันนี้คุณนายกับน้ำหนึ่ง
พี่น้ำหนึ่ง
ใช่
แฮปไปแล้ว
แต่ว่าพี่น้ำหนึ่ง
Happy Birthday to you
เพลงอะไรอะพี่ผัด
Happy Birthday
ไม่ใช่ แล้วหนูจะร้องเหมือนกัน Happy โอเคมาแล้ว Happy birthday to you โอเคเสียงมาพี่ลองหนูเชื่อหนู Happy birthday มันง่ายมาก
Happy birthday to you เงี้ยเหรอ
เออมันแบบมันเริ่มมาจากฮ่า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 แบบไปเรื่อยๆก็ Happy birthday อย่างเงี้ย to you
Happy birthday
น่าจะเป็นคีย์ที่หนูชอบแหละเพลงเนี้ยก็เลยแบบ มันต้องได้นะ
บ๊ายบาย
เพลงอะไรดีพี่ผัก
ใครไปนอนแล้ว Good night ค่ะ
เฮ้ยมาตั้งค่าปากกาอะไรล่ะเนี่ย
พี่ผักเพลงอะไรเร็ว
หา
แล้วเพลงเร็ว
เพลง Never Not หรอ Lost Star ไหม
มีคนบอก
สวย
มีคนเพลงกับข้าว
กับข้าวขอร้อง
ๆอดัมเหรอ
อ้าว
Lost Star
เฮ้ยมีของผู้หญิงด้วยเหรอ เอาเหรอโทษโทษโทษ
ของผู้หญิงชื่อเคล่าปะเคล่า K E I
นี่ปะ
มันก็ไม่ต่างกันป่าวะยีผู้ชายผู้หญิง
ก็
มันคนละคีย์อ่ะ
มันคนละคีย์มันคนละคีย์
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่
Please don't see. Just a girl catch up in dreams and fantasy.
ถูกเพลงคอเลย อ่ะ
Please see me
Re อะไร
reaching out to someone I can see. Take my hand, let's see that we make up tomorrow. Let's lay and something that's just a one night stand.
สมศิษย์จำเป็น
Sometimes
I'll be there. Cupid's reminding back his arrow. Just get drowned on tears and God. Tell us the reason he's wasting on the young. It's 20 seasons and his land is on the run. Searching for meaning, but are we all lost are trying to
มันแค่คำสุดท้ายเลย
อะไรวะ
of the time? Who are we?
เย้มากล่อม นอนทุกคน
Just a paradise within the galaxy. What
อันนี้แปลว่าอะไรอะ
is me?
WOE อะ
Want
แปลว่าอะไรอะ
You're not careful turning to reality.
ปะ น่าจะย่อมาจาก want ปะ It's not me ป่ะประมาณ WOE ไม่รู้อะ
Don't you get
มันดูเป็นคำย่อแปลกๆอะน่าจะเป็นคำย่อเขาซึ่งหนูไม่เคยเจอคำนี้
sorrow?
นอนเลย
Yesterday I saw a lion kiss a deer.
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
Turn the face, maybe we find a brand new ending. Were we dancing in our tears and God? Tell us the reasons you this ways on the young. It's hunting seasons and this love is on the run. Searching for meaning, but are we all
เย้
lost stars? Try to light up the dark. I thought I saw you out there crying. Yeah. I thought I heard you call my name. I thought I heard you out there crying. Just the same.
โอ้โหตอนนี้
And God, tell us the reason he's wasting on the young. It's hunting season and the lamb is on the run.
And this love is on
Searching for meaning, but we all lost our
เย้เปิดไฟเขาบอกเปิดไพ่ไฟอยู่
trying to light up the dark.
แค่หน้าพอ แค่นี้พอ
Are we all lost stars trying to light up the dark?
บายบาย
บายบายอะไร
บายบาย no star We were so
พี่จำเพลงไหนปะหนูคึมคำกับพี่ได้หมดทุกเพลงหนูคึมคำเก่ง
Never not never not
ออกยังไงก่อนจะออกจากตรงนี้ยังไง
เนอะเนอะเนอะนะคะ
ออกจากตรงนี้ยังไงออก
Searching for meaning.
ออกยังไงออก Never not
Are we all
Were so beautiful.
lost star
We were so
not ใช่ไหม
tragic.
ของใครอ่ะ
Nobody
เออ
นับ
เหมือนไม่ค่อยฟังนะหรือเคยวะ
เปิด
We were so beautiful.
อ๋อ
We were so tragic. No other magic could ever compare.
มั่วไปหมดเลยพี่
Lost myself searching. Then you come find me.
เขาบอกเพลงกล่อมนอนพอดีเลยช่วงนี้
No other
ให้ทุกคนหลับฝันดี
magic.
เออ
นะคะผม ถ้าเจอหน้าหนูไปผ่าแต่บ้านฝันดีมันเลย ให้หน้าพี่ใจดีนะ
พรุ่งนี้ตื่นกี่โมง พรุ่งนี้มีซ้อม 11 โมงอ่ะตื่นสายได้
สู้ๆนะ7 โมงสำหรับหนูคือเช้ามาก
จริงเหรอ เธอ is not that
เพราะว่าตื่นมาเรียน 8 โมงคือหนูแบบฝืนสังขารแต่มาเปิดซูมแล้วก็นอนต่อ
bad
แบบจานหนูหนูแล้วก็เหมือนมาเปิดซูมเพื่ออัดคลิปให้ตัวเองอะอัดคลิปหน้าจอแล้วก็ไม่ไหวแล้วค่ะอาจารย์หนูขอโทษ
เออ Love
ต่ำมาก
ต่ำมาก
ไม่
เสียงจะหลุดจากคอ
ก็คีย์อยู่เองดิ
ต่ำพี่ต่ำมากจริง
What we had only love once in a lifetime
เหมือนคนเมาเลย
Thunder waves of mine
เหมือนคนมา เจอสักแก้ว สักแก้วเปล่า
ไม่ได้นะ ตอนนี้เราเจอบอมดิบก็ได้ฉันว่าพวกเธอพวกเมาดิบง่าย
ไม่เจอหนูไม่เคยเมาดิบหนูเมาจริงทุกครั้ง
โห อยู่ๆก็เต้นกันอ่ะ ก็แบบเต้นอะไรกัน
แค่น้ำเปล่าก็เมาแล้ว
เออ ไม่รู้จักเพลงนี่ หัวน้ำใจเป็นอะไรทุกคนคะน้ำใจไปชนตู้ล็อกเกอร์มาค่ะ
หน้าห้องแลบ
หน้าห้องแลบ
อุ้ยหนูอะทำแลบด้วยพี่เชอร์แล้วก็
ไปโดนอะไร
มันหนูอะบอกว่าเท้าคางเรียงอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็นั่งทำแลบไปแล้วก็
อ่าฮะ เท้าคางอย่างนี้อ่ะ
อะเท้าคางเรียงแล้วก็แบบว่าเอามือวางอย่างนี้แล้วเพื่อเขียนเพื่อทำนู่นทำนี่ใช่ไหมแล้วแลบหนูมันเป็นแลบเชื้อ แล้วคือแบบว่าเพื่อนทุกคนที่นั่งแถวหนูด้วยกันผื่นขึ้นหนูก็ผื่นขึ้นฝั่งนี้แต่ว่าหายแล้วเนี่ย
อ้าว
ตรงเนี้ยเห็นป่ะว่ามันเป็นยังเป็นรอยผื่นเก่าๆผื่นขึ้นฝั่งนี้อีก
อ่าไปโดนอะไรมาเชียร์อะไรล่ะ
ไม่รู้แล้วก็คุยกันว่าเกี่ยวว่ามันเชื้ออะไรแล้วก็พยายามจะแบบหรือจะสะกิดไปดูกันดีหรือยังไงดีสุดท้ายก็เหมือนแบบรู้กันว่าน่าจะไม่ใช่เชื้อเพราะถ้าเชื้อน่าจะติดกันไปหมดแล้ว เพราะเชื้อมันจะฟุ้งใช่ไหมน่าจะเป็นพวกแบบเบสหกอะแล้วพี่เขาไม่ได้เช็ด
ใช่ใช่เชื้อรา น่าจะสารเคมีแล้วน่าจะแพ้สารเคมี
คิดว่าเบสคิดว่าแบบน่าจะเป็นเบสกันเพราะว่ามันแบบมันลื่นๆล้างๆแล้วลื่น
มีหนุ่มโสดอยู่กับผักโขม
ขอ Everything Have Changed
ๆได้
นี
Taylor Swift
่ แน่ วันนี้คุณผักอยากร้องเพลงค่ะ
อยากลองเอง
เขาขอเพลงไทยเพลงหนึ่งอ่ะอีก4 นาที
เพลงอะไรเนี่ยเพลงไทย เพลงไทยคือเพลงอะไร
Have shame
ไม่มีตี้มีคนไปตี้ดาดฟ้ายังแบบว่า นี่ไงเมื่อวานอยู่หนึ่งตั้งแต่ตี 3 แต่นี่เลิกแต่นี่แยกไปตอนเที่ยงคืน
เมื่อคืนไง ตีสาม ตีสี่จะตีสี่แล้ว ใช่ ตอนแรกก็จะแยกแหละพี่เชอร์แต่ว่าพี่เป้งองแง
เออมีคนไม่มีคนไปดูซักผ้าด้วยของเขา
เออของพี่น้ำใสขึ้นไปดูหนูก็เลยขึ้นไปดูพี่เป้ตอนแรกพี่ผักเทแล้วก็อ้ำตามขึ้นมา โอ้ย
รูทีนของเด็กหอในช่วงกลางคืนก็ดูหนังร้องเพลง
จริงนะ
ซักผ้า เป่าผ้าที่ดาดฟ้า
ใช่เข้าผ้าเดี๋ยวผ้าไม่แห้ง
แล้วก็ชิลตี้อะไรอย่างเงี้ย ชิลตี้ข้างบน
โอ้ สารฟ้าซักผ้าเสร็จแล้วไม่ควรปิดฝาต้องเปิดก่อนมันไม่งั้นมันชื้น
ใช่ใช่ใช่
คนแปะป้ายบอกตั้งแต่ตั้งนานแล้วเนี่ย
I just wanna know you better, you better, you better. I just wanna know you better, you better, you better now. I just want to know you better, you better, you better now. I just wanna know you, know you, know you. It's all I know I said you are like coming home.
หนูวันนอนคนเดียวหนูเปิดเพลงใช่ไหมมีเพลงแบบเพลงหนึ่งเพอมากเลยที่บอกว่า You had me at hello อ่ะมีเพลงหนึ่งอ่ะแบบประมาณเนี้ยอะไรวะเพลงอะไรแล้วหนูเปิดเพลงฟังนอนแล้วมันรันมาพอดีใน Spotify เยี่ยม
พี่เปิด Deep Sleep อย่างเดียวเลย Deep Sleep Music
คือหนูอ่ะ
หลับ ยาว
ต้องแบบต้องมีเสียงพูดแล้วไม่งั้นจะฟุ้งซ่าน
เอาเหรอ พี่เปิดไม่งั้นก็ surround แบบเสียงธรรมชาติเสียงน้ำตกเสียงแบบ
กลัวหนูว่ากลัวกลัวมีเสียงอะไรกันกลัวต้องมีเสียงคนแบบต้องมีเสียงคนร้องเพลงเลยสักอย่าง
พอเหรอ อ่า แล้วก็ Korea
And all I feel in my stomach is butterflies.
บายบายใครมาแล้วบายบาย ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะมาสนุกกันนะ
I just wanna know you better,
หาวแล้วใช่ค่ะ
you better
เอ้ยเขาบอกว่าพวกเป้ตี้กันอยู่ข้างบน
know you better know
เหรอไม่รู้
you better now.
เจอกันค่ะ Good night
You better know,
พิว ขอบคุณที่มาดูนะคะแวะมาแค่นี้แหละ <laughs> บ๊ายบาย
It's all I know is to
บ๊ายบาย
อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ ก่อนดูคลิป ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะ พี่ๆเพื่อนๆ ติดตามพวกเราด้วยนะ ขอบคุณ เพื่อนๆ